รวบอดีตพนักงานเซเว่นตกงาน ก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อสองร้านติด หาเงินเติมเล่นพนันออนไลน์ เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจเอกนพดลช่างเรือน ผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายเข้าไปก่อเหตุชิงทรัพย์ ภายในร้านสะดวกซื้อ ตั้งอยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการ ก่อนที่คนร้ายจะเข้าไปหยิบเอาเงินในลิ้นชักกว่า ห้าพัน บาท ต่อมาในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ซึ่งเวลาไล่เลี่ยกันได้รับแจ้งอีกว่ามีคนร้ายใช้อาวุธมีดเข้าไปก่อเหตุในลักษณะเดียวกันในบิ๊กซีมินิ สาขาบางปิ้ง อำเภอเมืองสมุทรปราการ ซึ่งห่างจากจุดแรกไม่ถึง สอง กิโลเมตร คนร้ายใช้เวลาก่อเหตุไม่ถึง สอง นาที หยิบเอาเงินในลิ้นชักหน้าไปกว่า หนึ่งหมื่น บาท ก่อนที่จะวิ่งออกนอกร้าน ขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว ต่อมาพันตำรวจเอกนพดลช่างเรือน พร้อมกำลังฝ่ายสืบสวน ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ พร้อมกับมอบหมายให้ทีมฝ่ายสืบสวน สภ.เมืองสมุทรปราการ แบ่งกำลังไล่เช็คกล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุ ทั้งสองแห่ง จนได้เบาะแสว่าคนร้ายที่ก่อเหตุนั้นน่าจะเป็นบุคคลคนเดียวกัน และหลังก่อเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่า เอ็น แม็กซ์ สีดำ ทะเบียน เก้า กร เก้าหกแปดหนึ่ง กรุงเทพมหานคร หลบหนีเข้าไปภายในซอยทรัพย์บุญชัย สามสิบสาม จนไปพบรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุจอดอยู่ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง ภายในซอยดังกล่าว และได้ข้อมูลว่าคนร้ายพักอยู่ชั้น สาม ห้อง สามสองเก้า เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังปิดล้อมและเข้าไปจับกุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ ทราบชื่อต่อมาคือนายอาทิตย์เทียนทอง อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ได้ตรวจค้นในห้อง พบเงินสดที่ได้มาจากการก่อเหตุจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบ บาท ขออภัยค่ะ ได้ตรวจค้นในห้องพบเงินสดที่ได้จากการก่อเหตุเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบ บาท มีดปลายแหลมที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งเล่ม เครื่องแต่งกายที่สวมใส่ก่อเหตุหนึ่งชุด ก่อนที่จะคุมตัวพร้อมของกลางไปสอบสวนที่สภ.เมืองสมุทรปราการ นายอาทิตย์รับสารภาพว่าตนเองเป็นคนก่อเหตุจริง ก่อนหน้านี้ตนเองเคยทำงานที่ร้านสะดวกซื้อย่านกรุงเทพมหานคร ก่อนที่จะถูกไล่ออกเนื่องจากเสพสารเสพติด จนต้องตกงาน จากนั้นจึงได้ตัดสินใจมาเช่าห้องอยู่ภายในซอยดังกล่าว ระหว่างนี้ตนเองได้เงินที่เก็บสะสมไว้ไปเล่นพนันออนไลน์จนหมด ไม่มีเงินมาจ่ายค่าห้อง กระทั่งในช่วงเย็นวันนี้ไปดื่มสุราจนเมา ก่อนที่จะตัดสินใจไปก่อเหตุ ส่วนเงินที่ได้มาเกือบ สองหมื่น บาท ตนเองนำไปเป็นทุนเติมเล่นพ ขออภัยค่ะ ตนเองนำไปเป็นทุนเติมเล่นเกมสล็อต แล้ว แปดพัน บาท จนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ตามมาจับกุมตัวได้ที่ห้องพัก พันตำรวจเอกนพดลช่างเรือนได้กล่าวว่าสำหรับทั้งสองเหตุการณ์ นับว่าคนร้ายใช้เวลาก่อเหตุในเวลาไล่เลี่ยกัน สถานที่ห่างกันไม่ถึง สอง กิโลเมตร เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่ กระทั่งได้เบาะแสจากวงจรปิด ซึ่งจับรูปพรรณและพฤติกรรมของคนร้ายขณะที่ก่อเหตุไว้ได้ทั้งหมด เชื่อว่าน่าจะเป็นบุคคลคนเดียวกัน ทั้งนี้จากการลงพื้นที่ไม่ถึง สี่ ชั่วโมง และทราบว่าก่อเหตุ คนร้ายเข้าไปพักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ ย่านซอยทรัพย์บุญชัย จนกระทั่งติดตามจับกุมตัวเอาไว้ได้ ในเบื้องต้นรับสารภาพว่านำเงินไปเล่นพนันออนไลน์ แจ้งข้อหาชิงทรัพย์ ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป นางสาวปรางทิพย์ จินดามรกต นายนพดลลมเย็น ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน